Best Practice ด้านการศึกษาต่อเนื่อง การนวดเพื่อสุขภาพ โดยกศน.อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว กลุ่มเป้าหมายจำนวน สิบห้า คน การนำไปใช้ประกอบอาชีพได้ สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย ช่องทางการประชาสัมพันธ์ หนึ่ง เฟซบุ๊ก ของสมาชิกทั้ง สิบห้า คน และ เฟซบุ๊ก กศน.อำเภอคลองหาด สอง ช่อง YouTube สาม การบอกต่อของผู้ใช้บริการ จากการนิเทศ สภาพที่พบ เป็นหลักสูตรเฉพาะทาง การนวดเพื่อสุขภาพ โดยวิทยากรนางวรนันท์เหมลังคะ หรือครูนัน เป็นเจ้าของร้านนวดคลังทอง เป็นผู้มีความรู้ความชำนาญในวิชาที่สอน ลักษณะการสอนทฤษฎีและฝึกปฏิบัติ โดยวิทยากรเป็นผู้สาธิต และให้ผู้เรียนฝึกปฏิบัติ วิทยากรสังเกตและประเมินผลการเรียน ผู้เรียนมีความพึงพอใจ สถานศึกษาอนุมัติการจบหลักสูตร และออกวุฒิบัตรให้แก่ผู้จบหลักสูตร ผู้จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ไปประกอบอาชีพ มีรายได้ และสามารถประกอบอาชีพ เป็นการนวดฝ่าเท้า และการนวดกดจุดแก้อาการ ผู้เรียนจบสามารถสร้างรายได้ มีการรวมกลุ่มอาชีพ เพื่อพัฒนาอาชีพนวดของตนเอง มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีการปรึกษาครูผู้สอนในบ้างบางกรณีที่พบเจอ ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ หนึ่ง ผู้เรียนมีศักยภาพในการพัฒนาตน สามารถนำความรู้ นำไปสร้างรายได้ และนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ สอง สถานศึกษาสามารถพัฒนาหลักสูตรได้ตรงความต้องการของผู้เรียน สาม วิทยากรผู้สอน และผู้เรียนมีการติดต่อกัน ประสานงานกัน สามารถซักถามและแก้ปัญหาร่วมกันในบางกรณีที่ผู้เรียนไปนวด และประสบปัญหาแก้ไขไม่ได้ ปัญหาอุปสรรค หนึ่ง ผู้รับบริการมีเฉพาะกลุ่มที่มีจำนวนน้อย สอง ความรู้และประสบการณ์ด้านการตลาดของผู้เรียนยังมีน้อย สาม ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า จึงไม่สามารถสร้างรายได้จากการนวดได้ ข้อนิเทศต่อผู้รับการนิเทศ หนึ่ง แนะนำให้ครู ผู้รับผิดชอบ จัดทำข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับอาชีพ แหล่งเรียนรู้ให้ครบถ้วนและสามารถสืบค้นได้ สอง แนะนำให้ครูสำรวจความต้องการและความจำเป็นในการเรียนอาชีพ พัฒนาหลักสูตรที่เหมาะสมกับความต้องการและบริบทของชุมชน สาม แนะนำให้ครูกศน.ตำบลติดตามผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง จัดทำทำเนียบผู้จบหลักสูตร และจัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ ข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนา สถานศึกษาควรส่งเสริมผู้ประกอบอาชีพ กลุ่มอาชีพ ให้มีกิจกรรมและพัฒนาอาชีพที่สอนไปแล้วอย่างต่อเนื่อง